ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DukDui ครับ หลังจากที่ผมนะครับได้เข้าวงการเบย์เบลดมาได้ประมาณสัก สามสี่ เดือนมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสนใจนะครับที่อยากจะลองเล่น อยากจะลองเข้าสู่วงการเบย์เบลดถ้าเราอยากจะเข้าวงการเบย์เบลดอยากจะเริ่มเล่นเบย์เบลดเนี่ย เราควรซื้อ เบย์เบลดตัวไหนก่อนดี ซื้อเซตไหนดีถึงจะคุ้มค่า และสามารถเอาไปแข่งได้เลย วันนี้น้าก็เลยจะมาบอกว่าเราควรจะซื้อเบย์เบลดตัวไหน ซื้อเซตไหนถึงจะคุ้มค่าและสามารถเอาไปลงแข่งได้เลย หรือเล่นอยู่บ้านกันที่บ้านครอบครัวก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่า ถ้าเราก้าวเข้าสู่วงการเบย์เบลด เซตแรกที่เราจะซื้อคือ เซตไหนนะครับหนึ่งครับเซตนี้ครับ ยู เอ็กซ์ ศูนย์สี่ ครับ ยู เอ็กซ์ ศูนย์สี่ เนี่ยคือมีสนามและก็มีเบเบตัว meta แถมมาให้สองตัวนะครับ ก็คือเราจะได้วิสาร็อตมาเลยครับ วิสาร็อตตัวนี้จะเป็นวิสาร็อตที่เขาเรียกกันว่าสีสนามนะครับ แล้วเราจะได้ อ่าดานบัสเตอร์มาอีกตัวหนึ่งในชุด ยู เอ็กซ์ ศูนย์สี่ เนี่ย ตอนแรกเลยนะไม่ได้ซื้อนะซื้อตัวนี้มา ยู เอ็กซ์ สิบห้า ซึ่งมันไม่แถมที่ชูดครับ และก็ไม่มีสนามไม่มีอะไรเลย มีแต่เบสกับ Ratchet มาเปล่าๆซึ่งเราซื้อมาเราก็ยังเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีอุปกรณ์มาให้ แต่ในเซ็ต ยู เอ็กซ์ ศูนย์สี่ เนี่ย เขาจะให้ที่ชุดมาเลย แล้วให้เบเบมาสองตัว พร้อมสนามเล่นได้เลยครับ ในเซ็ต ยู เอ็กซ์ ศูนย์สี่ เนี่ยนะครับ ก็จะแถมวิสาล็อกซึ่งเป็น Stock Combo กับอ่า Dran Buster ซึ่งเป็น Stock Combo เหมือนกันนะครับ อันนี้คืออาจต้องไปปรับเปลี่ยนนะ ถ้าเราจะเอาไปแข่ง แต่ถ้าเล่นที่บ้านกันเองก็สามารถเล่นได้เลยเพราะว่า มีสองตัวแล้ว มีโจมตีตัวหนึ่งมี stamina ตัวหนึ่งก็สลับกันเล่น อันนี้ก็จบแล้วครับ ก็ได้ เบเบสองตัวที่ชูดสนามพร้อมพร้อมเล่นได้เลยนะครับ ส่วนราคา ยู เอ็กซ์ ศูนย์สี่ เนี่ยอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย ถึง สองพันห้าร้อย หรือโดดไปถึง สามพัน นะครับ ถ้าเริ่มเล่นนะแนะนำให้ซื้อชุดนี้ก่อนนะครับ ยู เอ็กซ์ ศูนย์สี่ เพราะว่าจะคุ้มค่าได้ครบเลย เมื่อเรามีเซต ยู เอ็กซ์ ศูนย์สี่ แล้วนะครับ เราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมีสองตัวมันน้อยเราเห็นเขาแข่งกันตามงานในห้างเงี้ยมันดูสนุกมากเลย เราอยากจะลองไปแข่งมั่ง ซึ่งในการแข่งขันเนี่ยเราจะต้องมีเมเบสสามตัวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องซื้อเพิ่ม ทีนี้เราจะซื้อตัวไหนเพิ่มมาเพื่อจะเพิ่มความสามารถให้กับเมเบสของเรานะครับ ซึ่งตัวที่เรามีอยู่สองตัวเนี่ยมีวิสารถกับ อ่าดรานบัสเตอร์เนี่ยมันก็ยังไม่เก่งเพราะว่าบิดกับรัชเชนมันเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีนะฮะ เซตต่อไปที่แนะนำให้ซื้อก็คือ Shark Scale ยู เอ็กซ์ สิบห้า ครับ ยู เอ็กซ์ สิบห้า เนี่ยราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในเซต ยู เอ็กซ์ สิบห้า เนี่ยเราจะได้ตัว meta โจมตีที่ Beyblader ทั่วโลกทุกคนต้องมีติด deck ไว้นะครับ คือ Shark Scale Shark Scale นะครับ แล้วก็ จะมีเป็น Tyranno กับ Hellbrave นะครับ ซึ่งสองตัวนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครไปใช้ ตัว Shark Scale เองเนี่ย Stock Combo ที่ให้มาเป็น สี่ ห้า ศูนย์ แล้วก็ให้ bit Underflat มา สามารถเอาไปลงแข่งได้เลย Stock Combo ก็ดีครับ แต่ว่า Stamina มันน้อยนะฮะ ส่วน Tyranno เราจะได้ หนึ่งเจ็ดศูนย์ และก็ Bit Level เป็น bit สายโจมตีอีกเช่นกัน ซึ่งมี stamina ค่อนข้างดี แล้วก็ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นี่ค่อนข้างดีแน่น ใส่สายโจมตีตีแรงครับผม แล้วก็ไม่ burst ง่าย ส่วน Hellbrave จะให้ สามหกศูนย์ มา ซึ่งก็เป็น ratchet ที่ใช้แพร่หลายครับ สามหกศูนย์ นี่คือของดีเลยนะครับสีดำและก็ให้เป็น bit Gear Flat มา ซึ่งอันนี้ก็ เป็น bit สายโจมตี แต่ stamina มันค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้เราก็จะได้ เซตนี้มาแล้ว สายโจมตี เอาละครับ ตอนนี้เราก็มี Beyblade ในสต็อกอยู่ ห้า ตัวแล้ว ถามว่าจะไปแข่งได้เลยไหม จริงๆมันก็ไปแข่งได้ครับ ratchet หรือ bit ที่ให้มากับสต็อก combo พวกนี้มันก็สามารถเอาไปแข่งได้เลย แต่ว่า Wizard Rod เนี่ยมันอาจจะยังไม่สามารถทนทานการโจมตีของตัวอื่นได้ อย่าง Dran Buster เนี่ยเขาจะให้เป็นอ่า ratchet หนึ่งหกศูนย์ มา bit อ่า X Accel คือโจมตีแรงแต่ค่อนข้างจะวิ่งมั่วคุมยากนิดนึงนะครับ อย่าง Shark Scale เนี่ยก็สามารถไปได้เลยเปลี่ยน อ่า ratchet หรือ bit ในกล่องเนี่ยเป็นสายโจมตีที่มี stamina ค่อนข้างดีได้นะครับ แต่ถ้ายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่เก่งพอเพราะว่า meta ในปัจจุบันเนี่ย มันมันไปไกลมากแล้ว มันมีหลาย ๆ ตัวที่ค่อนข้างจะเก่ง เพราะฉะนั้นเราจะต้องซื้ออีกหนึ่งกล่องครับเพื่อที่จะ ได้ bit ได้ ratchet มาเสริมทีมเรา และจะทำให้เราไปแข่งได้นะครับ กล่องต่อไปที่น้าแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆซื้อ เพราะมันค่อนข้างคุ้มนะครับ มันจะได้ bit สายโจมตีด้วย แล้วก็จะได้ Beyblade มาถึง สี่ ตัว นั่นคือกล่อง ยู เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ กล่องนี้นะครับ ยู เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ กล่องนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ ช่วงนี้มันอยู่ประมาณ พันห้า พันสอง พันถึงพันห้าถึงบางร้านก็ถึงกระโดดไปถึง สองพัน นะครับ เช่นเดิมก็รอดูช่วงลดราคาช่วงอะไรก็ ราคาก็จะอยู่ประมาณ พันสอง ถึง พันห้า นะครับ ได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ไนท์เมล ตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้น้าไม่เคยใช้เป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับ อันเนี้ย Hellhammer อีกตัวนะ แล้วก็ Tyranno Beat Ratchet ที่เราจะได้มาคือ สามแปดห้า นะครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ และก็ หนึ่งหกศูนย์ อ่าของดีของดีสองอันนี้ของดีสองตัวนี้ คือของดีนะครับ bit ที่เขาให้มานะครับ bit เป็น อ่า metal needle อันนี้สูบแบนนะครับไม่ให้ใช้เพราะว่ามันเป็นเหล็กนะครับ bit สายโจมตี bit Rust สีแดงอันนี้ของดีครับ สายโจมตีต้องมี bit บอลอ่าเราได้ bit บอลไปใส่วิสาดล็อตแล้วนะครับ bit พอย bit พอยนี่เป็น bit สาย stamina ที่โจมตีได้ stamina ท้ายเกมดีอ่าของดีนะครับ อันนี้เป็น Rubber Accel เอ่อไม่ค่อยมีใครใช้บ้านเรา ซึ่งเป็น bit ที่ดีมากอีก bit หนึ่งนะครับโจมตีรุนแรงด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีใครไปใช้เพราะว่ามันเล่นยาก บาวสไปบาวสไปก็เป็น bit ที่ให้มาใส่กัน <laughs> เป็น bit เหมือนสปริงกระโดดกระโดดอ่ะ ก็ไม่ค่อยมีใครใช้นะครับ อันนี้ก็ตัดไปเอาล่ะตอนนี้เราก็จะมีเบเบดมาเสริมทัพเราแล้วนะครับ คือเจ้ากล่องนี้นะครับอันนี้เราจะเอาชิ้นส่วน ต่างๆเนี่ยมา mix รวมกันนะครับ ในทีมเราจะต้องมีเบเบดสามตัวเนาะเพื่อไปแข่งอันนี้เราได้วิสาดล็อตมาแล้วตัวหนึ่ง วิสาดล็อตเราเนี่ยเราไม่มี bit ที่เป็น stamina ที่ดีๆ ตอนนี้เราจะได้เอา เราก็เอา bit บอลจากกล่อง ยู เอ็กซ์ สิบ ไปใส่ให้วิสาดล็อตครับ เอา เจ็ดเจ็ดศูนย์ ใส่ให้วิสาดล็อตเราจะได้สาย stamina หมุนนานและก็ถึกครับ อันเนี้ยมันหนัก มันจะถึก มันจะโดนตีออกยาก แล้วมันก็จะกัน burst ได้ดีในระดับหนึ่งนะครับเอ่อ meta วิสาดที่เขาใช้กันอยู่ก็ส่วนมากจะเป็น หนึ่งหกศูนย์ เฮกซ่าซึ่งเรายังไม่มีนะ เพราะตอนนี้เรามีแค่นี้เราก็จะจัดเซตแค่นี้ ไปแข่งก่อนนะครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ bit บอลใส่ให้วิสาดล็อตนะครับ เป็นสาย stamina ที่ถึกแทงทนนาน โดนอัดโดนตีเท่าไหร่ก็ค่อนข้างจะออกยากแล้วก็กัน burst ได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะ bit บอลไม่มีกัน burst นะครับน้องๆ สายโจมตี สายโจมตีเราได้ Shark Scale Shark Scale มาแล้ว ตอนนี้ เราเอา หนึ่งเจ็ดศูนย์ ที่ได้จากกล่องเขาเองเนี่ยมาใส่ให้ Shark Scale แล้วเอา bit Rust ใส่ให้ Shark Scale ก็จะได้สายโจมตี critical ที่รุนแรงหนึ่งตัวครับ Shark Scale ตัวต่อมา ตัวสุดท้าย สองตัวนี้ระหว่างไทเรโนบิทกับไนเมลซึ่งดีทั้งคู่นะฮะ ซึ่งน้องๆก็เลือกเอาแล้วกัน ถ้าสมมติให้นาเลือกนะก็จะเลือกเป็นไทเรโนบิทไทเรโนบิท เป็นสายโจมตีที่รุนแรงนะครับ ติด critical ง่าย หวดแรงมาก ให้เราใส่ สามหกศูนย์ ในกล่อง Shark Scale นะครับ สีดำ แล้วให้ใส่ bit เลเวลซึ่งก็เป็น bit ชาร์จโจมตีรุนแรงนะครับ หรือถ้าน้องๆแบบเออผมตีไม่ค่อยเก่งแรงไม่ค่อยดี ก็ให้เรามาใส่เป็น bit พอยในกล่องเขาเองแทนนะ เพราะมี stamina ค่อนข้างดีแล้วก็โจมตีได้ ทั้งเลเวลทั้ง point ก็คือดี ก็คือทาเรโนบีดให้ใส่ สามหกศูนย์ แล้วก็ให้ใส่บิด เลเวลนะครับ หรือถ้าใช้ไนท์เมลก็ได้เช่นกันก็ใส่ สามหกศูนย์ เหมือนกัน แล้วก็ใส่ เป็นเลเวลหรือเป็น point ก็ได้นะครับ ก็สามารถโจมตีได้รุนแรง แต่ถ้าเกิดชอบซิ่งๆก็ใส่เกียร์แฟต เกียร์แฟตของอันนี้ไปเลยนะครับ ซึ่งจริงๆ Hellbrave กับ Dran Buster นี่ก็เป็นสายโจมตีที่รุนแรงเหมือนกัน หรือน้องๆจะไปใช้เป็น อ่า Dran Buster ก็ได้นะครับ หรือจะใส่บิดของฉลามก็ได้ Under Flag นะครับ อันนี้เราก็จะได้เซต ที่สามารถ เอาไปแข่งได้แล้วมีตัว stamina มีตัวโจมตีสองตัวนะครับ ก็สรุปได้ดังนี้นะครับสำหรับ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่อยากจะเข้าวงการ Beyblade และอยากจะลองซื้อมาเล่นและเอาไปแข่งนะครับ ต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่ ในกรณีที่ซื้อของแท้นะครับ ในการแข่งขันเนี่ยมันต้องใช้ของแท้นะครับ เป็นของทาคาระโทมี่นะครับ ของทางฝั่งยุโรปเนี่ยที่มันเป็นของอะไรนะ Hasbro เนี่ย ถ้าเป็น งาน official เขาจะไม่ให้ใช้นะ แต่ว่าถ้างานทั่วไปงานตามร้านของเล่นจัดเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ สรุปยอดอยู่ประมาณ เลขกลมๆก็ประมาณ ห้าพัน ก็คือครบเลยมีสนามมี ที่ชูดสองอัน แล้วก็มีตัวโจมตีตัว stamina ครบสามารถไปแข่งได้ อันนี้ก็คืองบเบื้องต้นนะครับที่สำหรับ มือใหม่ที่เข้าวงการเบย์เบลดเนี่ย ประมาณ ห้าพัน บาท ก็มันจะมีเพิ่มอีกถ้าเกิดน้องๆอยากจะได้ตัวที่มันมัน meta ในปัจจุบันอย่าง Pegasus Blast หรือ Phoenix Wing หรือพวก Wyvern Hover อะไรพวกเนี้ยหรือพวกของตัว rare ๆแบบ Aero Pegasus อันนี้ก็ต้องแบบ เพิ่มเงินซื้อมานะครับ ถ้าเราไปแข่งแล้วเรารู้สึกว่า combo ที่ จัดมาในสามกล่องเนี้ยมันยังไม่เทพพอมันยังไม่ meta มันยังสู้เขาไม่ได้ เราอาจจะต้องไปหาเพิ่มมานะพิซซ่าล็อตที่เขาใช้ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็น combo หนึ่งหกศูนย์ Hexa น้องๆก็ต้องไปหา อ่าบิด Hexa มา ซึ่งมันจะได้จากกล่อง Hellhammer นะครับ หรือบางคนใช้ Phoenix Wing Phoenix Wing เนี่ยก็ต้องไปซื้อชุด Phoenix Wing มา Phoenix Wing เนี่ยเขาจะให้เป็น Ratchet เก้าหกศูนย์ กับบิด Gear Flag มาที่เราจะได้ เก้าหกศูนย์ มา Ratchet เก้าหกศูนย์ นะฮะอยากได้เปกัสซัสเอ้ยเห็นเปกัสซัสตีแรงตอนนี้ก็ต้องไปซื้อเปกัสซัสบาร์มาเพิ่มนะครับ ซื้อเปกัสซัสบาร์มาเพิ่มแล้วก็ต้องไปซื้อ ซี เอ็กซ์ อ่าสิบเอ็ด มาเพิ่มด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพิจารณานะครับ ว่าเราอยากจะเก่งขึ้นเราอยากจะมีตัวที่มันแบบไปสู้กับเขาได้ไหมหรือว่าเราแค่นี้พอแล้วสนุกแล้วก็ไปแข่งได้ขำๆไม่ได้คิดอะไรมากครับรางวัลก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วแค่ไปเล่นไปร่วมสนุกไปร่วมแจมไปร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิด ก็ งบ ห้าพัน ก็เพียงพอแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเป็นมือใหม่แนะนำมือใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากก้าวเข้ามาวงการเบเบดนะครับเพราะว่าตอนนี้เบเบดก็มีการแข่งขันมีจัดลีกมีอะไรหลายๆอย่างงานก็จัดเยอะแยะมากมายเลยครับทั่วประเทศนะครับมีเก็บคะนงเก็บคะแนนนะครับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นอยากจะลองเล่นหรือจะซื้อมาเก็บสะสมนะครับก็เป็นอีกทางเลือกนะครับที่น้าแนะนำนะครับว่าควรซื้อสามเซตนี้มาก่อนเพราะเราจะได้เบเบดมาใช้ลงแข่งใช้เล่นใช้ซ้อมได้เลยนะครับเบเบดพวกนี้สามารถเอามาเป็นกระสอบทรายในทีมของเราได้เอาไว้ซ้อมกับตัวที่เราจะเอาไปแข่งได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครที่ผ่านเข้ามารับชมยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe พูดคุยกันได้นะครับมีความเห็นอย่างไรก็พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับมาแนะนำเซตไหนเซตไหนนะฮะลาไปก่อนเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ